สวัสดีครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์การบ้านชิ้นที่5นะครับ สินค้าอะไรที่อยู่ในขั้นอิ่มตัวนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีสินค้าหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในขั้นอิ่มตัวนะครับ เช่นกล้องดิจิตอลโซนี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ เป็นกล้องที่มาแรงมากนะครับ แล้วก็ Canon ครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นอิ่มตัว เพราะว่า เนื่องด้วยจากสภาพปัญหาเศรษฐกิจนะครับทำให้หลากหลายบริษัทต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการขายนะครับ แล้วก็พัฒนาในตัวสินค้าเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากอดีตนั้นแต่ก่อน กล้องยี่ห้อของ Sony นะครับ ก็จะไม่ค่อยดังมาก เนื่องจากว่า Sony ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนลักษณะและยุทธภัณฑ์ของสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นความชัดเอยหรือว่าความละเอียดของภาพนะครับ จนมาถึงในปัจจุบันนี้นะครับ Sony ได้ปรับเปลี่ยนวิวัฒนาการใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 5 ล้านพิกเซล 10 ล้านพิกเซล หรือบางตัวมีลักษณะถึง 20 ล้านพิกเซลก็มีนะครับ และรายละเอียดของ Sony นั้นก็สามารถเก็บได้ดีมากนะครับ จึงทำให้ Sony นั้นไม่ประสบปัญหาสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำในปัจจุบัน หรือเรียกได้ว่า Sony กำลังอยู่ในขั้นอิ่มตัวนะครับ เนื่องจากว่าการทำแผนการตลาดของบริษัท Sony นั้นมีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรุกในตลาดเอเชียก็ตาม หรือตลาดแถบยุโรปก็ตามนะครับ Sony นั้นมีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอทำให้เมื่อเวลาที่เจอสภาพปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบันครับ บริษัท Sony จึงไม่เกิดปัญหามากนัก หรือว่าถ้าอาจจะเกิดนะครับทางการตลาดเอ่ยหรือว่าทางพนักงานในบริษัทเอ่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนสินค้า ซึ่งเอาสินค้าที่ จะวางจำหน่ายในอนาคตมาจำหน่ายในปัจจุบันนะครับ เพื่อให้ทันกับตลาดต้องการของผู้บริโภคนะครับ ในลักษณะสินค้าของ Sony ที่ อยู่ในขั้นอิ่มตัวนั้นก็จะมีกล้องดิจิตอลนะครับ กล้องวิดีโอ ซึ่งในตอนนี้ก็สามารถเล่นและเก็บภายในแผ่นฮาร์ดดิสก์ได้เลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องเป็นเทปแล้วเหมือนอย่างในอดีตแต่ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีทีวีสีจอแบนนะครับ ซึ่งมีลักษณะความละเอียดของภาพที่ค่อนข้างว่าจะสูงมากนะครับ และส่วนสินค้าอะไรที่อยู่ในขั้นตกต่ำในตอนนี้ก็คือจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับ เช่นฟิล์มสีโกดัก และก็ฟิล์มสีฟูจินะครับ บริษัทฟูจิและบริษัทโกดักนะครับ สาเหตุทำไมที่อยู่ในขั้นตกต่ำก็เพราะคือ เป็นลักษณะของสโลแกนนะครับที่มาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ ก็คือว่าถ้าคุณอยากจะทำให้ภาพสวยก็ลองใช้ฟิล์มสีโกดักสิ หรือว่าฟิล์มสีของฟูจิฟิล์มสิ คือลักษณะและชื่อของตัวบริษัทนั้นมันระบุไปเลยครับว่ามันเป็นลักษณะของฟิล์ม ซึ่งในตอนนี้ตลาดปัจจุบันนั้นคือกล้องฟิล์มนั้นก็คือว่าจะไม่มีผู้บริโภคหรือประชาชนเนี่ยได้ใช้แล้ว เนื่องจากเป็นรุ่นที่เก่านะครับ และก็ฟิล์มเนี่ยมีลักษณะที่หาซื้อได้ยากนะครับ ซึ่ง จะมีเฉพาะคนบางกลุ่มนะครับ หรือคนบางคนเท่านั้นนะครับ ที่จะใช้กล้องหรือฟิล์มประเภทนี้นะครับ จึงทำให้ตลาดของฟูจิเอยหรือโกดักเอยนั้นตายไปโดยปริยายเลยครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะของบริษัทนี้จึงเข้าข่ายที่จะอยู่ในประเภทสินค้าที่อยู่ในขั้นตกต่ำครับผม ขอบคุณครับ